สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบข่าวสารการอัปเดตจากทางช่องกันอีกแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังข่าวสารอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ เดี๋ยวไปรับชมข่าวสารกันเลยค่ะ แกะของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกชิ้น จากรัฐบาลประยุทธ์ ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของขวัญถือเป็นสิ่งที่ทุกคนเฝ้ารอ โดยเฉพาะจากรัฐบาลผู้นำประเทศซึ่งทุกยุคทุกสมัยต้องจัดหนักจัดเต็มเอาใจประชาชน รวมไปถึง รัฐนาวาแห่งประยุทธ์ เช่นการสั่งการทุกกระทรวงทบวงกรมคิดมาตรการเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก่ประชาชน ซึ่งของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกชิ้นจากรัฐบาลสู่ประชาชนมีอะไรมั่ง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เติมเงินในบัตรคนจน ของขวัญชิ้นแรกสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่ ล้านคน ซึ่งเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้มีรายได้น้อยจำนวน ห้าร้อย บาท โดยขยายเวลาออกไปอีก สาม เดือน ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนละครึ่งเฟสสอง ของขวัญชิ้นที่สอง เป็นการกระตุ้นค่าใช้จ่าย โดยประชาชนออกครึ่งหนึ่งและรัฐบาลออกอีกครึ่งหนึ่ง ซึ่งจาก สิบ ล้านคนเพิ่มอีก ห้า ล้านคน โดยจะได้รับวงเงินคนละ สามพันห้าร้อย บาท จำกัดสิทธิ์ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตัง โดยมีระยะเวลาการใช้จ่ายตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่ง ก็สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเฟสสอง ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นกัน ต่อมาเป็นโครงการชอบดีมีเงินคืนนะคะ ของขวัญชิ้นที่สาม เป็นการกระตุ้นการบริโภคของประชาชนในกลุ่มที่เสียภาษี โดยคืนภาษีสูงสุด สามหมื่น บาท มาลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เหมาะกับผู้ที่มีรายได้สุทธิเกิน ห้าแสน บาท ซึ่งสามารถซื้อของในห้างที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือมีแผนที่จะซื้อของราคาสูงปลายปี โดยมีระยะเวลา ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เงื่อนไขสำคัญในการรับสิทธิ์ของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้ง สาม โครงการ สามารถเลือกเข้าร่วมได้เพียงหนึ่งมาตรการเท่านั้นนะคะ ต่อมาก็เป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ของขวัญชิ้นที่สี่ เป็นมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ จากผลกระทบการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่เปิดให้ประชาชนได้ลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์ และกำหนดวันสิ้นสุดโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยขยายไปจนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้ยังสามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ที่เว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน ดอทคอม โดยรายงานล่าสุดพบว่าจำนวนสิทธิ์ยังคงเหลือ อีกกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านสิทธิ์ ต่อมาเป็นโครงการกำลังใจนะคะ ของขวัญชิ้นที่ห้า เป็นมาตรการสำหรับขอบคุณอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมนะคะ แล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครหรืออสส และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รพสต ที่ปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนการทำงานของทีมแพทย์พยาบาล ให้สามารถทำงานเชิงรุกควบคุมการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามระยะเวลาที่จะเปิดให้สมัครเข้าร่วมโครงการและกรอกรายการนำเที่ยว มีกำหนดเสร็จสิ้นภายใน สิบห้า ธันวาคมนี้เท่านั้น ต่อมาโครงการเที่ยวไทยวัยเก่านะคะ ของขวัญชิ้นสุดท้ายมาตรการใหม่ล่าสุดจากรัฐบาล เป็นมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศสำหรับผู้ที่อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป และต้องเดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัด เฉพาะวันธรรมดาคือเข้าพักในวันอาทิตย์ ถึงวันพฤหัสบดี ผ่านบริษัทนำเที่ยวโดยโปรแกรมการท่องเที่ยวต้องมีราคาขั้นต่ำ ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อโปรแกรม ระยะเวลาการเดินทางไม่น้อยกว่า สาม วัน สอง คืน โดยรัฐบาลจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายผ่านบริษัทนำเที่ยว ในลักษณะร่วมจ่ายไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคน ทั้งนี้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันสามารถใช้สิทธิ์ในโครงการนี้ได้เช่นกันค่ะ ต่อมารุ้นของขวัญปีใหม่นะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเผยเมื่อ แปด ธันวาคมว่ารัฐบาลโดยกระทรวงและหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ได้จัดเตรียมโครงการ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน อาทิมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมไปถึงระบบการขนส่ง การคมนาคมในช่วงปีใหม่ เพื่อที่จะทำให้เกิดการใช้จ่ายฟื้นฟูการท่องเที่ยวภายในประเทศ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหารือหลายมาตรการด้านเศรษฐกิจ การปรับปรุงแก้ไขกฎหมายและกฎระเบียบต่างๆ รวมทั้งกฎกระทรวงให้สอดคล้อง เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของประเทศรอบบ้าน ส่งเสริมการลงทุนและพัฒนาเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานในระดับพื้นที่เข้าใจและปฏิบัติได้จริงจัง โดยเฉพาะในเรื่อง e-government ด้วย นอกจากนี้ครม.ยังทบทวนถึงแผนการปฏิรูปประเทศ และแผนแม่บทต่างๆ พิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมและติดตามความก้าวหน้า ซึ่งต้องใช้เวลา เพราะการบริหารราชการต้องรัดกุมรอบคอบถูกต้องตามกฎหมาย ยึดเจตนาบริสุทธิ์ในการดูแลประชาชนที่ได้กำลังรับความเดือดร้อน ทั้งเริ่มต้นใหม่และขจัดปัญหาอุปสรรคเดิม ที่มีอยู่ให้ได้โดยเร็วที่สุด ทั้งเรื่องเกษตรที่ดิน อาศัยกลไกใหม่ที่จัดตั้ง เช่น คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ หรือคทช สทนช และสำนักงานอื่นๆนะคะ และนี่ก็เป็นข่าวสารเด็ดจากทางช่องนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆ สวัสดีค่ะ